สวัสดีครับวันนี้มาส่งงานนะครับเพิ่งปั่นเสร็จหนึ่งท้ายนะครับ ขึ้นไว้สองท้ายนะครับ เพิ่งเดินเดินล่องเสร็จหมดแล้วครับเหลือแต่อีกท้ายหนึ่งนะเดินล่องเสร็จหมดแล้ว เหลือแต่เก็บงาน ต่อท้าย นี่ก็ ต่อเสร็จแล้วหนึ่งอันยังเหลือเก็บ นิดหน่อยนะครับเป็น นี่คือเป็นไม้ชิงชันนะครับ ต่อท้ายนะฮะ สารพัดไม้นะครับตัวนี้มีชิงชันมี พยุงนะ ต่อท้ายพยุงมะลิดก็มีนะ ชิงชันมะลิดพยุง ครับงาน เป็นร่องยี่สิบแปดนะ ใส่รางยี่สิบแปด หลังแข็งกึ่ง อ่อนนิดหน่อย แต่ผมคำนวณและยิงเล็งรางได้ ทำเป็นเล็งราง เล็งรางอุโมงค์นะเล็งรางศูนย์ ตำหนิแตกนิดหน่อย ไม้นะครับมันไม่ได้สวยหรูนะฮะ ข้างนอกก็สวยอยู่แล้วครับผ่าออกมาโหอาย เต็ม ท้ายเปล่า เดี๋ยวรอรางนะครับเดี๋ยวขึ้นคู่กันขึ้นทีละสองทีละสองนะครับผม ครั้งก่อนขึ้นไปอันเดียว แต่มันก็คู่กับ กำคอ ล่องนิ้วนะครับ เป็นปืนจับขวานะล่องยี่สิบแปด เล็งรางทั้งหมดนะครับ ขอบคุณครับ